สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษค่ะ ตัดกิ่งแล้วค่ะ 30 กิ่งนะคะ เราจะไปปลูกให้ลูกค้าที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ 30 กิ่งราคา 230 กิ่งเนาะลูกค้าอยากปลูกลงเข่งค่ะ แล้วก็มีกระถางรองก้นเนาะเพื่อไม่ให้ต้นทรุด ทีนี้เราก็ทำการขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าจะขอไปถ่ายพื้นที่ที่เราจะไปปลูกให้นะคะ อันนี้เราก็ตัดกิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขนไปไล่กันค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาตอนนี้นะคะ ก็มีกิ่งเนาะกิ่งตอนไซส์200 บาทนะคะ แล้วก็มี ถุงกระสอบที่ตัดเพื่อเอาไว้บุข้างเข่งเนาะ แล้วก็มีปุ๋ยหมักของเราค่ะ ปุ๋ยหมักแล้วก็มีเชือกฟางนะคะ แล้วก็มีไม้หลัก นะคะ แล้วก็ดิน พอเราเรียงเข่งเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะลงปลูกกันเลยค่ะ ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ กระถางเล็กเนาะ รองก้นเข่งค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นทรุดนะคะ กระถางเก่าๆใช้ได้หมดค่ะ ค่ะพื้นที่ประมาณ2งานกว่าๆนะคะ ดูแล้ว2งานขึ้นไปเนาะ ลูกค้าใช้เป็นเข่งเบอร์2นะคะ แล้วก็จะเรียงเข่งค่ะ เรียงเข่งปลูกให้ได้30ต้นนะ นี่ค่ะ พื้นที่สวยค่ะ สวยเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกันต่อ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเอา กระสอบบุข้างก่อนนะคะ กระสอบที่เราเตรียมไว้นะเราตัดค่ะ บุข้างเพื่อไม่ให้ดินมันออก เวลารดน้ำเนาะ อันนี้มันยาวไปเดี๋ยวต้องตัดครึ่ง ค่ะเรากระสอบบุข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเทดินลงไปเนาะ เทดินลงไปแค่ก้นเข่ง เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่กระถางที่เราจะไว้ นี่แล้วเราก็ทับคว่ำไปเลยค่ะ คว่ำไป แบบนี้ คว่ำไปแบบนี้เสร็จหลังจากนั้นน่ะเราจะเอาดินเทให้เท่ากับก้นกระถางนะคะค่ะหลังจากเราเอาดินเท เท่ากับก้นกระถางแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตุ้มตอนนะคะ คือตอนเนี้ยหน้าฝนเนาะเราจะปลูกเลยค่ะ เราจะปลูกลงเข่งเลยเนาะเราเอาตุ้มตอนมาใส่แล้วก็ ปิดดินให้สนิทมิด ทั่ว เข่งนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เจอปัญหานิดนึงก็คือตุ้มตอนมันจะไม่สามารถวางนี้ได้เนาะไม่เหมือน กิ่งชำในกระถางนะคะ ตุ้มตอนมันเป็นตุ้มเนาะมันข้างบนน้ำหนักมันจะเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ดินให้เต็มเลยค่ะ ใส่ดินให้เต็มแล้วก็ใส่ตุ้ม วางไว้ตรงนี้นะคะระดับวางตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ดินเต็มแล้วก็เอาปุ๋ยหมักโรย ค่ะเราใส่ดินเต็มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใช้ปุ๋ยหมักของเรานะ นี่ค่ะปุ๋ยหมักของเราค่ะ ใส่ไป2กำมือค่ะ โรยไป2กำมือนะ โรยไป2กำมือเสร็จ เราต้องคลุกเคล้าข้างบนนะคะ ให้เข้ากันนะ นี่ค่ะ เข้ากันนิดหน่อยช่วงบนนะเวลารดน้ำ ปุ๋ยก็จะลงไปที่รากนะคะ โอเคหลังจากนั้น เราก็ตัดตุ้มเลยค่ะ ช่วงเวลาแกะตุ้มนี้ต้องระวัง มันจะแตก นี่นะคะตุ้มถึงก้นกระถางพอดี ต้นก็จะไม่ทรุดนะคะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้เราก็ใส่กบดินไปเลยค่ะ กบดินไปเลย กดข้างๆให้แน่น เราจะใส่เดี๋ยวใส่ดินเพิ่มอีกหน่อย ให้มันเต็มแล้วก็เอาไม้หลักปัก ค่ะนี่ก็ ปลูกเสร็จเติมดินเพิ่มนะคะแล้วก็ไม้หลักปักก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ต้นก็จะไม่ทรุดเนาะ เวลาเติมดินดินจะยุบอย่างเดียวค่ะแต่ต้นเราจะไม่ทรุด โอเคค่ะตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปลูกให้ครบ30ต้นนะคะ แล้วเรามาดูกันอีกทีตอนเสร็จเนาะ โอเคเราก็ปลูกใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือ3แถวสุดท้าย ทีนี้ก็อยากจะคุยกับ พี่เจ้าของไร่เลยนะคะ ที่ให้เรามาปลูกเนาะ มารู้จักกับเจ้าของไร่กันค่ะสวัสดีค่ะพี่พร
สวัสดีค่ะ
พี่พรไร่นี่ประมาณเท่าไหร่อะคะพี่
เออมันจะมีเนื้อที่ที่มันเหลือจากว่างจากหลังบ้านก็ประมาณสองงานสองงานหน่อยๆค่ะ
สองงานใช่ไหมคะ อ๋อ
เห็นว่าพื้นที่มันไม่ได้ทำอะไรก็เลย เอามาลง
ลงมะนาวใช่ไหมคะพี่
ลงไว้ค่ะ จ้ะ
ก็คือตั้งใจว่าอยากจะปลูกไว้ ขายลูกหรือว่ายังไงคะพี่
ก็ ถ้าอนาคตก็อยากจะขายลูกเพราะยังตอน ยังทำไม่เป็นก็คือจะเก็บเอาไว้ขายลูกก่อนค่ะ
อืม ค่ะพี่
คือเนี่ยไว้ใจให้น้องมาปลูกแล้วก็ จะให้คอยดูแลด้วยว่าเพราะเราอะยังไม่เป็นแล้วก็จะให้คอยดูแลว่าเออช่วงไหนจะต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะไรเงี้ย
ค่ะยินดี อืม
มันจะได้มีผลผลิต เหมือนจะได้มีลูกได้เออเออใช่
ค่ะช่วงไหนเติมดินเนาะพี่เนาะเติมดินแล้วก็มาดูคอยดู
แล้วมันก็เออจะได้ผลผลิตตามอายุของเขา
ใบไม้อะไรดู ได้ค่ะพี่ได้เลยหนูยินดีมากเลย
อืมค่ะ จ้ะ
แล้วก็
ก็สวยงาม
ค่ะ คือพี่อยากปลูกลงเข่งนี่ก็คือ
<laughs>
อยากปลูกแล้ววงบ่อล้อยางนี่ไม่คิดเหมือนกันไม่คิดว่าจะลงเหรอคะ
มันหายางยากก็เลยเอาเข่งไว้ก่อนแต่เข่งอะมันง่ายมันง่ายมันก็ยกไปไหนตรงไหนก็ง่ายด้วย
อ๋อ ง่ายกว่านะพี่เนาะ ค่ะ เข่งข้อดีของเขาก็คือใช่ค่ะยกง่ายแล้วก็โตไวค่ะพี่โตไวแต่อายุการใช้งานมันจะอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณไม่เกิน10 ปี
เออ มันต่อไปรากมันอาจจะลงไปไม่เป็นไร
ค่ะ ลงข้างล่างค่ะพี่อาจจะเอา อะไรนะคะวงบ่อมาทับอีกทีได้ในอนาคตค่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
โอเค สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่พรมากนะคะที่ไว้ใจ
ขอบคุณด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ
บ้านเราบ้านไร่ <laughs> จะคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะพี่
ค่ะ โอเค อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณครั้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะปลูกเสร็จแล้วเนาะ32ต้นค่ะปลูกแล้ว เข่งนะคะเข่งเบอร์2ค่ะ เบอร์2หรือเบอร์ M นะคะ เข่ง ระยะห่างเราใช้ 2.5 ค่ะ 2.5 คูณ 2 นะคะ 2.5 คูณ 2นี่ค่ะกิ่งกระโดงกิ่งแขนมีหมดนะคะ ที่เราใช้เชือกฟางเพราะว่า เชือกฟางเปื่อยและย่อยสลายไป ในระยะเวลาที่ ต้นไม้ เจริญเติบโตพอดีเนาะเราไม่ต้องมานั่งตัด ใช้เชือกฟางจะดี ยืดหยุ่นได้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ค่ะเราก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็กำลังจะมาเนาะแต่ถ้าไม่มีฝนก็รดน้ำเช้าเย็นก่อนเนาะ รดน้ำเช้าเย็น ให้รากเดินต้นแข็งแรงแล้วหลังจากนั้นก็วันละครั้งพอนะคะ32ต้นปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่เช้าเนาะ ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่ได้มา ปลูกให้ลูกค้านะคะ ระยะทางจากไร่บ้านเราบ้านไร่มานี่เนาะก็ประมาณ5 กิโลค่ะ ก็มาได้เนาะมาปลูกให้ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ สวยค่ะ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะฝากอีกนิดนึงค่ะบ้านเราบ้านไร่นะคะขอขอบคุณ พี่พรมากๆนะคะที่ไว้วางใจเราเนาะ ที่ให้มาปลูกให้ค่ะ จะดูแล เป็นพิเศษค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เรียบร้อยสวย